ดังนั้นเนี่ยวันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีใครจะดูถูกปล่อยดูถูกไปเราขยันเหมือนเดิมมุ่งมั่นเหมือนเดิมขอดุอาและมอบหมาย บางคนเนี่ยเกลียดเราคือเราปะปนกับสังคมที่เราอยู่เนี่ยด้วยคนที่มีความคิดแบบนี้บางคนเกลียดเราแต่มันไม่ได้แปลว่าที่เขาเกลียดเราเพราะเราไม่ดีนะไม่ใช่สาเหตุเดียวของความเกลียดมันไส้ก็เกลียดได้เก่งเกินไปก็ถูกเกลียดดีเกินไปก็ถูกเกลียดมันไม่ได้แปลว่าท่านดีหรือไม่ดีความคิดคำพูดของคนอื่นมันไม่ได้กำหนดความเป็นจริงของตัวเราดังนั้นเขาเกลียดเราไม่ได้แปลว่าเราแย่บางคนดูถูกเรามันก็ไม่ได้แปลว่าเราห่วยคำดูถูกมันจะเป็นคำดูผิดถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่าเรียกคำนั้นว่าดูถูกถ้ามันไม่ใช่เป็นความจริงทุกคนต่างมีเหตุผลเฉพาะตัวซึ่งเป็นเหตุผลที่มันไม่จำเป็นที่ต้องมีความเข้าใจในรูปแบบเดียวกันดังนั้นย้ำว่าใครที่ดูถูกเราก็ไม่ได้แปลว่าเราห่วยนะครับเพราะอัลลอฮ์ให้เราอย่างไรเราก็จะบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์รถเราอาจจะเป็นรถมือสองรถเราอาจจะมีปัญหาบ้างต้องซ่อมบ้างใช้บ้างซ่อมไปใช้ไปแต่ในเมื่ออัลลอฮ์เลือกให้เป็นรถของเรานั่นคืออัลฮัมดุลิลละห์ดีที่สุดถูกต้องไหมครับคนอื่นอาจจะมีบ้านเดี่ยวสวยๆมีพื้นที่มีสนามเราอาจจะอยู่ห้องคอนโดมิเนียมซื้อหรือเช่าเขาอยู่เราไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาเราดูตัวของเราเรายังมีห้องให้เช่าเรายังอยู่ได้หลบแดดหลบฝนได้ลูกยังนอนหลับยังกินอิ่มได้ยังนอนอุ่นได้แล้วทำไมอ่ะไม่มีบ้านใหญ่แล้วทำไมมันต่างกันยังไงเวลานอนเนี่ยมีใครไหมนอนดิ้นหนึ่งไร่ฉันต้องมีบ้านใหญ่ๆเพราะฉันเป็นคนดิ้นเก่งนอนพลิกไปพลิกมาเนี่ยหนึ่งไร่ไม่มีสุดท้ายก็พลิกมาพลิกไปอยู่แค่เนี่ยพื้นที่เนี่ยเต็มที่เนี่ยนอนคนเดียวใช้3 ฟุตครึ่งคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมว่าเราไม่ได้พลิกตัวเยอะเลยพื้นที่นอนจริงๆแค่นี้พื้นที่กินจริงๆก็แค่เนี้ยเนี่ยโต๊ะอยู่แค่เนี้ยก็กินได้บางทีมันก็ต้องตั้งคำถามว่ามีบ้านใหญ่เพื่ออะไรแต่บางท่านบอกมีบ้านใหญ่เอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะบางทีญาติพี่น้องมาพักหรือเรามีคนจำนวนมากอยู่ในบ้านก็จะได้อยู่กันแบบไม่แออัดถามว่าได้ไหมได้ไม่มีปัญหาครับดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราต้องอยู่ในบ้านซึ่งเป็นห้องเช่าผมเคยผ่านเวลานั้นมาทำไมอ่ะอยู่บ้านหลังเล็กอยู่คอนโดเล็กๆต้องเศร้าเหรอถ้าเศร้าไปดูนะที่สนามหลวงหรืออีกหลายที่มีคนไร้บ้านนอนอย่างที่ไม่มีมุ้งไม่มีอะไรต้องทนยุงกัดนะบ้านไม่มีต้องไปอาบน้ำตรงก๊อกน้ำสาธารณะนะดังนั้นเนี่ยวันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีใครจะดูถูกปล่อยดูถูกไป เราขยันเหมือนเดิมมุ่งมั่นเหมือนเดิมขอดุอาและมอบหมายแล้วต้องแปลความหมายคำว่ามอบหมายต่ออัลลอฮ์ให้ถูกหลายคนเข้าใจผิดการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยเวลาที่เราดุอาแล้วเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยหมายความว่ามอบหมายให้อัลลอฮ์ตัดสินเลยว่าสิ่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับฉันไม่ใช่มอบหมายแบบว่าฉันมอบหมายต่ออัลลอฮ์แต่ใจอ่ะมอบหมายตามใจฉันน่ะถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแปลว่าอัลลอฮ์ไม่ให้ฉันน่ะอัลลอฮ์ไม่รักฉันแหละไม่ใช่บางอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าความที่มันเป็นเหตุการณ์ไม่ดีอ่ะ มีฮิกมาอยู่ในนั้นเสมอ มีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ แต่ส่วนใหญ่จะมาร้องอ๋อทีหลังฮะ แต่ไอตอนที่เจอเนี่ย ตอนที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย โอ้โห เสียใจน้อยใจร้องห่มร้องไห้ พอเวลาผ่านมา มาชาอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้ฉันเนี่ยได้เจอกับเหตุการณ์นั้นที่ฉันพลาดกับเรื่องนั้นๆ เพราะอัลลอฮ์รักฉันห่วงฉันอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณอัลลอฮ์เสมอ มาเป็นชาวโลกสวยด้วยกันนะคุณผู้ชมนะ